พี่น้องเคยเห็นเสาไฟอยู่ข้างถนนบ่ครับ เวลาเราขับรถไป โดยเฉพาะเสาแรงสูง โอ้ มันแข็งแรงขนาดเด้ เสาแรงสูงนี่ พอซั่วเขาสิตั้งเสาขึ้นมาได้นี่ โอ้ เขาขุดลงไปครับ บางเทื่อมีเสาดามไว้สองข้างอีก ดึงไว้ บางเทื่อมีสลิงดึงไว้อีก แล้วแต่พื้นที่นะครับ เสาไฟมันก็อยู่ของมันเด้ แต่ว่าคนนี่ครับ ก็ขับรถไปตำมัน <laughs> ซึ่งเกิดขึ้นหลายเด้ คนขับรถไปตำกกไม้ ซึ่งมันก็เกิดอยู่ฮิมทาง อยู่ข้างทาง อยู่ในสวนในบ้านของเขา แม่นบ่ครับ เสาไฟเขาก็ปักไว้เพื่อพาดเสา เสาแรงต่ำ เสาแรงสูง ก็อยู่ของมันครับ แต่ว่าเวลาเขาขับไปแล้ว เขาก็มักจะไปเบียดมัน ไปตำมัน ไปชนมัน ก่อให้มันเกิดความเสียหาย เสาไฟมีเจ้าของเด้ครับ มันบ่ได้เกิดขึ้นเอง ต้นไม้บางเทื่อก็เกิดขึ้นเอง บางเทื่อก็คนปลูก บางเทื่อก็ของนาย ก ของนาย ข เฮาได้ยินข่าวตลอด ได้ยินข่าวประจำเลย ว่าขับรถไปเมา ซั้นก็หลับในครับ ไปตำต้นไม้เสียชีวิต บางเทื่อก็ไปตำเสาไฟครับ เสาแข็งๆ นี่ เสาคอนกรีตนี่ ล้มลงมาเป็นต้นๆ นี่ ผมก็ว่า โอ้ มันบ่แม่นธรรมดาแล้ว ก็แสดงว่าตำแฮงเติบเด้ อันที่เป็นข่าวอยู่เชียงใหม่นี่ครับ รถกระบะครับ รถส่งน้ำ ขับมาอย่างเร็วไปตำเสาไฟ พอเสาต้นแรกล้มปุ๊บ มาครับ ต้นที่สองที่สาม ที่สายไฟมันดึงกันอยู่ มันจองกันอยู่ มันก็ล้มลงมาเลยครับ ล้มลงมาค่อยๆ ลงมา ลงมา ลงมาเลย รวมแล้วเบ็ดเสร็จ 50-60 ต้นบัดนี้ เป็นระยะทางเป็นกิโลกิโล มันก็พาดใส่ ห่วย บ้านคนพังเพไป 20 หลังคาเรือน รถลาจอดอยู่นั่นมุ่นเบิดแล้ว คนขับรถบาดเจ็บสาหัส เขาก็ไปตรวจแอลกอฮอล์ ปรากฏว่าบ่อยู่ในเกณฑ์นะครับ ที่เมาครับ แต่ว่าจะเมาอย่างอื่นบ่ก็แล้วแต่เจ้าที่ตำรวจแล้วครับ เพิ่นสิส่งไปตรวจให้หมอเพิ่นตรวจเจาะเลือดเจาะหยังเบิ่งไป มียาเสพติดมีหยังบ่ ควบคุมรถแบบใด ผู้นั่งมานำตายครับ นั่งมานำนี่ก็ โอ้ย เป็นนักฮ้อง เคยเข้าแข่งประกวดฮ้องเพลงพุ้นเด้ เสียชีวิตเลยครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่ โอ้โห ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนี่ รถคันเดียวนี่ครับ รถกระบะนี่ครับ รถกระบะตันหนึ่งใส่ส่งเล้งนี่ แล่นไปตำเสา บ่คิดว่าความรุนแรงความเสียหายมันจะเกิดหลายปานนี้ ตามที่เราเห็นน่ะ แล่นตำเสาปุ๊บ เบิดหลายก็เสาไฟต้นเดียวล้มลงมา ก็ชดใช้ไปแสนสองแสน 70,000 80,000 ว่าแต่ต้นใหญ่ต้นน้อยว่ากันไป นี่มันล้มปุ๊บมันจองดึงดึงกันลงมา ไฟไหม้บ้านคนอีก หม้อแปลงสามหม้อใหญ่เรียบร้อย หม้อมิเตอร์ของบ้านคนอีก มิเตอร์เวลาเขามาเก็บค่าไฟก็มาจดหม้อนี่แหละครับ หม้อน้อยๆ นี่ 30 40 หม้อ พังเพเสียหายเบิด ค่าเสียหายประเมินออกมาแล้วหลายล้านนะครับ เฉพาะของไฟฟ้านี่ครับ เขาว่า 5 ล้าน 6 ล้านพุ้นเด้ ไผล่ะสิมารับผิดบาดนี่ งานนี่ไผรับผิดชอบ โอ้โห เพราะความประมาทบ่ หรือท่านเครียดท่านโมโหให้เสาไฟ หรือท่านมีปัญหาหยังขับรถมาทะเลาะกันในรถบ่ หรือจั่งใดดึงพวงมาลัยกันบ่ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตำรวจครับ เรื่องทางอาญานั่นบ่มีปัญหาหรอก แต่คนขับรถไปชนเสาไฟในงานนี่นะครับ แล้วตาย ความผิดทางอาญาก็ระงับไป เพราะว่าผู้กระทำความผิดตายแล้ว นี่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องดำเนินคดีกับเฮากับลาวแหละครับ ข้อหาประมาท เฮ็ดให้ทรัพย์สินเสียหาย เฮ็ดให้คนนั่งมานำลาวนั่นตายครับ ทางอาญานั่นครับ ก็ว่ากันไป ส่วนทางแพ่งนี่ครับ งานนี่งานใหญ่เลยครับ ไฟดับเป็นวงกว้าง พี่น้องอยู่ในความมืด ส่วนเจ้าหน้าที่เขาจะระดมคนมา 300-400 คน มาจากต่างจังหวัดนำเด้ มาซอยกันนะครับ เก็บกู้เสาไฟขึ้น เสามันล้มพาดถนน รถก็แล่นบ่ได้ ไปบ่ได้ 50 กว่าต้น คิดเบิ่งติ ว่ามันสิยากสิง่ายส่ำใด ฝนก็ตก ยามกลางค่ำกลางคืนสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งใดครับ มืดก็มืด ไฟฟ้ามันอันตรายเด้ อันนี้ก็ โอ้ย ทางเจ้าที่ไฟฟ้าก็ต้องระดมคนมาครับ พี่น้องเฮาอยู่ในความเดือดร้อนเด้ ไฟไหม้บ้านเขาอีก บางหลังเนี่ยบ่มีหม่องสิอยู่สิเซา บ่ฮู้เรื่องฮู้ราว แม่นบ่ครับ เสาไฟอยู่ซื่อล้มพาดลงมา มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากมนุษย์ครับ ขับรถแล้วไปตำเสาไฟ เขามีคลิปให้เห็นได้แล่นมาอย่างไวตำเข้าเสา ตำรถแล้วเสาก็ค่อยๆเอ็นลงมา ล้มลงมา ดึงจองกันลงมา รถหลายๆคันอยู่ช่องกลางระหว่างเสาเนี่ยก็โอเคไปนะครับ ถ้าอยู่หม่องเสามันพาดลงมาก็เรียบร้อย นี่คันหนึ่งนั่นอยู่ช่องกลางพอดี มันล้มลงมามันบ่ถืก มันล้มลงมาทางตรง รถเราอยู่ช่องกลางพอดี ก็เลยรอดไป แต่ว่าผมว่าขวัญเสียแล้วครับ ตกใจ โอ้ย เว้าอยู่ 3 มื้อ 3 คืนบ่แล้ว เอามาเบิ่งว่าไผจะรับผิดชอบ เอาละผู้ขับน่ะหนีบ่พ้นหรอก ตอนนี้เอาไปรักษาซะก่อน ทางอาญาก็ว่ากันไป เว้าเรื่องทางแพ่งนะครับ ความผิด ความรับผิดทางแพ่ง มันเป็นละเมิดครับ ละเมิดก็คือท่านจะจงใจก็ดี เจตนาก็ดี เจตนาคือเจตนาไปตำเสาไฟล่ะ ประมาทเลินเล่อก็ดี ถ้ามันเกิดความเสียหายขึ้นมา แม่นบ่ครับ ท่านต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว คนขับนั่นหนีบ่พ้น คนนั่งนำนั่นก็เบิ่งมีส่วนร่วมบ่ แม่นบ่ครับ ถ้านั่งมาซื่อๆ บ่เฮ็ดหยัง เขาก็บ่ต้องร่วมรับผิด แต่ว่าลาวตายไปแล้วครับ แต่ที่ถ้าสมมุติว่าคนขับรถนี่มันตายเนาะ ทางอาญามันจบก็จริงครับ แต่ทางแพ่งบ่จบเด้ ก็ต้องไปเบิ่งว่าญาติพี่น้องมันมีมรดกตกทอดไปหาพี่น้องลาวบ่ หมอขับรถนี่ ถ้ามีเขาก็ไปนำเช็คอินเอากับ พี่นำน้องเนี่ย ตามมรดกที่ตกทอดไป ภายในอายุความปีหนึ่งต้องฟ้าวไปฟ้องนะครับ การไฟฟ้าไปฟ้องก็ต้องฟ้องทายาทเขา ผู้ที่บ้านถูกเสาไฟมันล้มลงมาแล้วไฟไหม้ก็ไปฟ้องเอา รถราเสียหายไปฟ้องเอากับทายาทเขา แต่ถ้าว่าตายหมอนี่รับเละเลย ส่วนจะมีเงินให้หรือบ่ให้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง ไฟฟ้านี่ฟ้องลูกเดียวเด้ครับ เสาไฟของเขาอ่ะ 50 กว่าต้นน่ะ แต่ต้นหนึ่งเขาก็ยังเอาเรื่องล่ะ ตำซื่อๆ มันเอ็นลงมาเขายังเอาเรื่องแหละครับ ต้องเปลี่ยนใหม่เด้ มันบ่มั่นคงแล้ว อันนี้ล้มลงมาเบิดเลย บางทีรถราพุ้นเสียหายเบิดครับ หมอนี่อ่านเลย รับเต็มๆ เลยครับ หมอคนขับรถนี่ จะประมาทหรือจงใจก็แล้วแต่ครับ เป็นละเมิด ท่านต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งให้เขา บาดนี้รถคันนี้ครับ เข้าใจว่าเป็นรถของนายจ้างนะ เป็นรถส่งน้ำหรือส่งของจังซี้นะ ถามว่านายจ้างต้องร่วมรับผิดบ่ นี่ ถ้าขยายผลออกไปหานายจ้าง ถ้านายจ้างมีเงินมีทอง มีกับโรงงานผลิตน้ำ ขายน้ำ ร่ำรวยแน่จังซี้ครับ โอเค แม่นบ่ครับ ทางไฟฟ้าก็ยิ้มออกก็ได้ว่ามีผู้ที่จะมาร่วมรับผิดล่ะ พี่น้องเฮาที่เดือดร้อนไฟไหม้บ้านหรือรถราเสียหายก็เห็นช่องทางล่ะ แม่นบ่ครับ ก็ไปฟ้องเอากับนายจ้างครับ แต่ว่าต้องเบิ่งข้อกฎหมายก่อนเด้ ต้องเบิ่งก่อนเขาเป็นลูกจ้างนายจ้าง เขามีนายจ้างบ่ เอาละ ถ้าเขาเป็นลูกจ้างของบริษัทกอไก่จังซี้ ขายน้ำหรือเป็นบริษัทส่งของหยังก็แล้วแต่ แม่นบ่ล่ะ ถ้าครับลูกจ้าง เขาก็ทำการไปในทางที่จ้าง หมายความว่านายจ้างบอกว่า ขับรถไปส่งน้ำเด้อ เขาก็ขับไปส่งน้ำตามหน้าที่เวียกงานของเขา แล้วไปก่อให้เกิดความเสียหาย นายจ้างกฎหมายบอกว่าต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิด ที่ลูกจ้างได้กระทำไปในการที่จ้าง เห็นบ่ นายจ้างหนีบ่ออกครับ ลำพังลูกจ้างบ่มีเงินจ่ายอยู่แล้วครับ เขาก็สิเห็นใจและข้อกฎหมายข้อนี้เลยออกมา เป็นลูกจ้างเขา เป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนนะ ไปก่อให้เกิดความเสียหายในวงกว้างแบบนี้นะครับ บ่มีเงินจ่ายหรอกครับ เมื่อบ่มีเงินจ่าย คนที่เขาเสียหายเขาเดือดร้อนเขาก็ลำบากติล่ะ เขาสิไปเช็คอินไปไล่เบี้ยกับไผล่ะ ลูกจ้างก็บ่มีเงินเนาะ เงินเดือนบ่กี่ตังค์ 3,000 4,000 เอาเป็นเงินเดือน 10,000 เอา จ่ายค่ามอเตอร์ไซค์ ค่าผ่อนโทรศัพท์มือถือให้เมีย ค่าลูกเรียนหนังสือ ค่าน้ำค่าไฟ เงิน 10,000 บ่ยังหยังเนี่ยครับ ต่อให้ 20,000 ก็อยู่ทั้งยากสมัยนี้ ของแพง เศรษฐกิจบ่ดี จั่งว่าโครงการคนละครึ่งมาให้ไวเนี่ย พี่น้องก็สิได้ยิ้มออก ของรัฐบาลใหม่นี่ เห็นบ่ครับ นายจ้างหนีบ่พ้นครับ ต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้าง ในกรณีนี้นะครับ ตัวอย่างอื่นก็บ่อึดบ่อยากครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกาตัดสินมาหลายเลย แต่ถ้านายจ้างเขาพิสูจน์ได้ว่า บ่แม่นลูกจ้างข่อย หรือลูกจ้างผู้นี้บ่ได้กระทำการตามที่จ้าง เช่น ครับ เลิกงานแล้ว ลูกจ้างคนนี้ ครับ ลักเอารถของบริษัทไป รถส่งน้ำนี่แหละ ลักรถบริษัทไป ขี่ออกจากโกดังเลย ขี่ออกจากบริษัทเขาเลย แล้วก็ไปเกิดเหตุครับ นี่แหละ ไปตำเสาไฟเนี่ย หรือไปตำคนตาย หรือไปตำรถเขาพังเพ ชนบ้านชนเฮือนเขาจั่งซี้ นายจ้างเขาบ่ต้องร่วมรับผิดเด้ ถ้าเขาพิสูจน์ได้แนวนี้ กฎหมายเขียนไว้ว่านายจ้างต้องร่วมรับผิดก็ตาม แต่ว่าถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาบ่เกี่ยว มันบ่แม่นเวลางาน แต่ว่าถ้าเป็นเวลางาน ใช้เขาไปส่งของ ใช้เขาไปรับคน หรือเวียกงานของนายจ้างก็แล้วแต่ สั่งให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป เวียกเขานะ เวียกของลูกจ้างนะ แล้วมันไปก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลภายนอก อันนี้นายจ้างปฏิเสธบ่ได้หรอกครับ ท่านต้องร่วมรับผิด นายจ้างก็ว่า เอ้า ข้อยบ่ได้เกี่ยวข้อง ข้อยบ่ได้ขับรถไปชนคนกับมัน มันเอาไปเอง แต่ว่ามันเวียกท่านเด้ มันเวียกท่าน กฎหมายต้องการหาคนมารับผิดชอบต่อสาธารณะ ต่อบุคคลทั่วไปซะก่อน ท่านเป็นนายจ้าง ท่านก็ต้องรวยกว่าลูกจ้างอยู่แล้วล่ะ ตามสภาพมันแม่นบ่ล่ะ นายจ้างต้องรวยกว่าลูกจ้างอยู่แล้ว มีเงินเดือนจ่ายลูกจ้าง มีเงินเดือนจ่ายพนักงาน มีกิจการประกอบการค้านั่นนี่นู่นแล้วแต่ นะว่าครับ ฐานะท่านต้องดีกว่าลูกจ้างอยู่แล้ว โดยภาพรวม กฎหมายก็เลยบอกว่านายจ้างต้องร่วมรับผิดซะก่อน บาดนี้ อ้าว ลูกนายจ้างตายแล้ว ไปร่วมรับผิด เอา กฎหมายบอกว่าไล่เบี้ยได้ เวลาลูกจ้างกับท่านรับผิดไปแล้วแม่นบ่ล่ะ นายจ้างก็ไปไล่เบี้ยเอากับลูกจ้าง ให้เฮ็ดงานหักเงินเดือน หรือหาเงินมาชดใช้หยังในภายหลัง ฟ้องไล่เบี้ยเอาทีหลังนะครับ มันไปไล่เบี้ยกันเอาเองระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง แต่ว่าบุคคลอื่น บุคคลภายนอก ที่เขาบ่เกี่ยวข้องระหว่างท่านลูกจ้างนายจ้างนี่ ต้องได้รับการคุ้มครองก่อนครับ ทีนี้เวลาเขาฟ้อง เขาก็สิฟ้องนายจ้างร่วมกับลูกจ้าง นะมาครับ ลูกจ้างเป็นจำเลยที่ 1 นายจ้างเป็นจำเลยที่ 2 ร่วมกันกระทำละเมิด ถ้าฟ้องแต่ลูกจ้างโอกาสได้หน่อยครับ ชนะอยู่ แม่นบ่ครับ ทรัพย์สินก็เสียหายปานนี่ หลักฐานชัดเจนปานนี่ ตัวเลขมีอยู่แล้ว เสียหายหลายปานใดก็ฟ้องได้อยู่แล้ว แต่ว่าโอกาสที่จะบังคับคดีได้เงินจากลูกจ้างมันหน่อยครับ มันริบหรี่เลย แต่ลูกจ้างรวยเขาคือสิบ่เป็นลูกจ้างหรอกครับ เขาก็นอนอยู่บ้านกับลูกกับเมีย เขาก็ไปหาเที่ยวเมืองนอก มาขับรถมารับจ้าง เห็นบ่ครับ เงินเดือนเงินดาว เอาบ่ว่ากัน เมื่อมันเกิดละเมิดขึ้นมาแบบนี้ ครับ จะไปฟ้องแต่ลูกจ้างฝ่ายเดียวนี่ โอกาสได้หน่อยครับ แต่ผู้เสียหายรายเดียวก็บ่แน่อาจจะโอเคอยู่ ไปขายที่ขายนาพ่อแม่มาใส่ให้ผู้เสียหายรายเดียว แต่นี่มัน โอ้โห การไฟฟ้าครับ เขาเสียหายเสาไฟ 52 ต้น หม้อแปลงอีก แล้วก็บ้านคนเสียหายพังเพ รถลาหมู่นั่นเด้ครับ ลูกจ้างผู้เดียวไหวบ่ครับ บ่ไหวแล้ว เงินประกันมีบ่ล่ะก็บ่ฮู้ครับ รถคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งบ่ ถ้ามีประกันชั้นหนึ่งก็ว่าไป เขาจะรับผิดชอบบ่ อยู่ในเงื่อนไขในกรมธรรม์บ่ ประมาทบ่ เมาบ่ ว่าไป ถ้าบ่มีครับ ก็มาเบิ่ง พ.ร.บ. บัด <laughs> พ.ร.บ. คุ้มครองส่ำใดครับ พ.ร.บ. คุ้มครองแต่บุคคลเด้ครับ บ่ได้คุ้มครองทรัพย์สินเด้ แม่นบ่ คุ้มครองแต่ตัวบุคคลครับ ทรัพย์สินเสียหายนั่นไปว่ากันทางแพ่งทางหยังพุ้นเด้ แม่นบ่ล่ะ คุ้มครองบุคคลที่สามว่ะ เขาตายเขาได้รับบาดเจ็บ ชดใช้ไป อ้าว พ.ร.บ. มีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ารถทุกคันต้องมี พ.ร.บ. บ่มี พ.ร.บ. ก็ถูกจับ ปรับเป็นหมื่นพุ้นเด้ บ่มี พ.ร.บ. ก็ต่อทะเบียนบ่ได้ เห็นบ่ กฎหมายวางซั่น เอา พ.ร.บ. คุ้มครองบุคคลที่สาม เวลามันเกิดความเสียหายจากรถในตัวบุคคลนะครับ แขนขาหักหรือตายสิ เอา พ.ร.บ. จ่าย เงินก็บ่ได้หลวงหลายๆ หยังดอกครับ จ่ายแต่บุคคลมันบ่พอดอกครับ ที่จะมาเยียวยาเนี่ยครับ พ.ร.บ. หรือเขาเฮ็ดประกันชีวิตไว้ก็ว่าไป เขาก็ได้แต่ส่วนของเขาประกันชีวิต ชีวิตของผู้ที่ประกันล้มหายตายจากไปบาดเจ็บ เอา จ่ายไป หรือเขาเฮ็ดอิหยังไว้ตามกฎหมายประกันสังคมก็ไปเบิ่งครับ มันจะคุ้มครองไผแน่ แม่นบ่ครับ มันจะเยียวยาสังคมที่เดือดร้อนในหมู่วงกว้างได้บ่ครับ โอ้ ขับรถคันเดียว รถกระบะนะครับ แต่ 10 ล้อ 18 ล้อ รถทัวร์ก็ว่า มันแฮง มันคันใหญ่เนาะ มันตำแล้วมันดึงลากกันมา ก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่รถกระบะครับ แสดงว่ามาแฮงเติบ ผมเบิ่งตามคลิปนี่ โอ้ แล่นมาแบบ 120 เลย นี่แหละครับ เวลาเกิดความเสียหายขึ้นมาแบบนี้แล้ว สังคมเดือดร้อน ท่านก็เดือดร้อน สิเอาเงินไสมาจ่ายเขาครับ 5 ล้าน 6 ล้านอย่างต่ำๆ นะครับ ผมว่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งค่าเสียหายทั้งเบิดทั้งปวงเลยนี่ มันสิ 10 ล้านพุ้นบ่ครับ ต้องชดใช้เขา แก้โตบ่ออกหรอก ภาพมันชัดเจนเลย ท่านสิอ้างหยังก็ลำบากแล้วครับ ดีที่บ่ตายนะครับ แต่ว่าคนนั่งไปนำครับ บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ นั่งไปในรถนำก็เลยเสียชีวิต เกิดจากความประมาทละ อย่างอื่นบ่มีหรอกครับ เนี่ย เห็นบ่ รถส่งเลี้ยงนี่ รถขนน้ำขนหยังนี่ นายจ้างก็เดือดร้อนไปนำ บาดนี้สิมาไล่เบี้ยกับลูกจ้างนี่ ชาติใดมันสิเบิด สมมุติว่าชดใช้ไป 10 ล้านหัวกลมเนาะ ให้กับทางการไฟฟ้า ให้กับคนที่เขาเสียหายเดือดร้อนเบิดนี่ ลูกจ้างผู้นี้ให้มาเฮ็ดงาน ผมว่าลูกจ้างเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่ 20 กว่า นี่เบิ่งดิ บัญชีความเสียหายนี่ เสาจักต้นน่ะ เบิ่งเอา ตาดีๆ เบิ่งเอา <laughs> 52 ต้นว่าซั่น โอ้ มันดึงกันลงมาเบิดเลย แม่นบ่ครับ ถึงมันจะบ่หัก เขาก็ต้องเปลี่ยนเด้ เพราะความมั่นคงมันบ่มีแล้ว มันเอ็น มันปูนแตก หรือมัน กระเทาะแล้วนั่นเขาก็ต้องเปลี่ยนเด้ครับ เสาแรงสูง สายไฟอีกครับ เส้นขาดมี เส้นบ่ขาดต่อได้บ่ หยังก็ว่าไป สายแรงสูงนะครับ บ่แม่นธรรมดาเด้ เฮาเดินไฟในบ้านหลังหนึ่งนี่ก็ยังเบิดเป็นหมื่นนะครับ หลังใหญ่ๆ โอ้ หลายหมื่นเด้ สายไฟ อุปกรณ์ส่วนควบ แม่นบ่ครับ ทั้งมีทั้งหม้อแปลง เสาแรงต่ำ เสาแรงสูง รถยนต์เสียหาย 13 คัน รถมอไซค์สองคัน บ้านเฮือน 22 หลัง เอาติเจ้า เอาหลังละหมื่นก็อ่านล่ะครับ 10,000 บ่ได้หยังเด้ เดี๋ยวนี้สร้างบ้านหรือซ่อมบ้านนี่ 10,000 บ่อยู่ครับ บ่อยู่ เปลี่ยนในสังกะสีอันบางๆ นะครับ สังกะสีนะก็บ่พอแล้วล่ะ 10,000 ครับ อย่างอื่นอีกเด้บาดนี้ หม้อแหกแตกกระโปเขาหมดนั่นเด้ ห้องน้ำห้องส้วมเขา ห้องนอนอิหยังเขานี่ ที่นอนหมอนมุ้งหมด โอ้ ตาย ครับ อย่าประมาทเด้อครับ บางเทื่อการกระทำของท่านคนเดียวนี่ ประชาชนเดือดร้อนในวงกว้างเลย ไฟดับจักมื้อมันสิใช้ได้ครับนี่ อย่างน้อยๆ ก็คืนหนึ่งมื้อหนึ่งแล้วบ่เห็นหุง บ่ได้ใช้ไฟ เดือดร้อนเนี่ย บ่มีไฟใช้นี่ครับ ลองไฟดับทีละมื้อหนึ่งนี่ท่านตายบ่ ใช้ไฟฟ้าบ่ได้นี่ อยู่ในความมืด อยู่ในความเงียบเนี่ย เวลาไฟดับมันจะเงียบ สังเกตเบิ่ง เงียบมิดซีดีเลยครับ บ่มีเสียงหยังทั้งสิ้นครับ มีเสียงคนจ่ม ให้ระมัดระวังครับ ทางการไฟฟ้าฟ้องลูกเดียวครับ จักหน่อยเขาคำนวณบวกลบคูณหารแล้ว เขาฮู้ว่าไผเป็นนายจ้างเนาะ มีโตนายจ้างแล้ว เขาก็สิฟ้องนายจ้างแหละครับ รวมกับลูกจ้างกับหมอนี่ล่ะ ดำเนินการอยู่แล้ว ไฟฟ้าเอาเบิดครับ นิติกรเขาไวปานหยังแล้ว แม่นบ่ล่ะ เขาเสียหายไง เขาซ่อมแซมขึ้นมาแล้ว วงเงินหลายปานใด เรียกร้องเอาคืนเบิดแล้วครับ นี่ ความประมาทของคนคนเดียวนี่ครับ เบิ่งดี ดีเด้ เจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนที่เสียหาย 22 หลังนั่น บ่มีไผบาดเจ็บสาหัสหรือตายนะครับ โซสิเคลียร์ออกไปได้ โซสิ อุ้ย เบิ่งติล่ะ ว่าแม่นระเบิดลง <laughs> ตอนที่เขมรยิงระเบิดมา อันสภาพเดียวกันเลย แม่นบ่ครับ BM อัน 21 นั่นแบบนี้เลย เห็นบ่ เบิ่งติ บ่ยังหยังจักอย่างเลย ความรับผิดมีอยู่แล้ว แต่ว่าจะไล่เบี้ยได้บ่บาดนี้ นายจ้างถ้าเป็นนายจ้างแบบบ่แม่นกิจการใหญ่โตเนาะ นายจ้างก็คิงฮ้อนคือกันเด้ ผมว่ามันสิได้ขายเฮือนพู้นแหล้ว ขายที่พู้นแหล้ว เผลอๆ กิจการล้มละลายพินาศเลย จากการกระทำของคนผู้เดียวนี่ครับ เก็บแต่ซากก็เมื่อยแล้วครับ เอาแต่ซากออกนี่ เสาไฟทั้งหลายทั้งแหล่ที่มันล้มระเนระนาดอยู่นี่ เก็บไปถิ่ม เก็บไปไว้ในที่ที่มันควรอยู่นะครับ ที่มาไว้ข้างทางข้างถนนมันหกเด้ครับ นี่เห็นบ่ นี่เอาเข้าก่อนเนี่ย เพื่อให้รถแล่นได้นี่ จักหน่อยก็ต้องเอาเครนมาดึงขึ้นใส่รถ 18 ล้อไปถิ่มไปไว้หม่องที่มันควรอยู่ เห็นบ่ เป็นมื้อบ่แล้วเด้ครับ <laughs> ขนของซ้ำนี่ เห็นบ่ เสียหาย โอ้ย วงกว้างหลายครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะครับ ผู้ขับรถนั่นก็บาดเจ็บ ก็ไปปัวไปรักษากันก่อน ตำรวจก็สิแจ้งข้อกล่าวหา ว่ากันไป ไผเสียหายก็เฮ็ดบัญชีขึ้นมา เสียหายหยังแหน่ก็สำรวจตรวจสอบบ้านของท่านแล้ว เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องลงไปให้คำปรึกษา ทางจังหวัดก็ดี ยุติธรรมจังหวัดนะครับ เขาอาจจะลงไปแล้วล่ะ พม. ก็ดีไปเบิ่งครับ เขาเดือดร้อนจั่งใด มีข้าวมีน้ำกินบ่ บ้านพังเพปานนี้ ฝนตกนี่เขาจะไปนอนไสครับ แม่นบ่ ถ้าบ่มีพี่น้องบ่มีญาตินี่ ยากคือกันเด้ ยุติธรรมจังหวัดก็ต้องลงไปเบิ่งไปสำรวจเบิ่งความเสียหายแต่ละครัวเรือนนี่ แต่ละหลังนี่ มีส่ำใดนะ เฮ็ดบัญชีไว้เลยครับ เฮ็ดบัญชีไว้เลย หน่วยงานใดซอยได้ก็ไปซอย มีงบมีหยังไปซอยเพิ่นก่อนครับ ขนาดพายุมาแม่นบ่ล่ะ พัดพังบ้านเพ หลังคาเปิงจั่งซี้ อบต. ก็ยังมีงบสังกะสี มีแป้น มีหยังให้เด้ มีตะปงตะปูให้ อันนี้งบประมาณมีบ่ครับในการซอยเหลือบรรเทาทุกข์ของพี่น้องเฮา มันก็เป็นภัยอย่างหนึ่งเนี่ย ฮ้านสะดวกซื้อก็บ่พ้น เห็นบ่น่ะ ฟาดลงมาบ่ได้ขายของซ้ำน่ะ เห็นบ่ ไฟดับก็สิได้ขายของ เปิดแอร์วืนๆ เปิดไฟเบิดมื้อเบิดเว็นอยู่ ฮ้านสะดวกซื้อนี่ เดือดร้อนไปเบิดครับ เดือดร้อนไปเบิด นี่ล่ะ ผลงานของคนขับรถที่ประมาท ที่ประมาท ปราศจากความระมัดระวัง ก่อให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่น ทรัพย์สินเสียหาย มีคนตายนะครับ รับผิดชอบเบิดเอาเลยครับ แล้วมันก็ดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีก ทั้งหลวงทั้งรัฐมารับผิดชอบร่วมกัน หลวงก็ต้องไปเยียวยาคนที่เขาเดือดร้อน แม่นบ่ครับ รัฐ ไผล่ะ แต่เจ้าของรถ แม่นบ่ล่ะ มีประกอบมีประกันบ่ล่ะ ยากไปเบิดแล้วครับ เจ้าของกิจการร้านค้า รวมทั้งคนขับ มาเฉลี่ยความรับผิด มารับผิดชอบตามที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ งานนี้หนักหนาสากรรจ์ นานๆ จะมีข่าวที่มันเกิดความเสียหายหนักๆ แบบนี้นะครับ ส่วนมากตำกะเสาต้นหนึ่งล้มเอ็นลงมา นี่มันยิ่งกว่าพายุมาเนี่ยนี่ เหตุการณ์ที่เสาไฟล้มแบบนี้ผมเคยเห็นอยู่ ผมเห็นกับตาเลย ขับรถไปนี่ครับ ฝนตกแฮงๆ บ่เห็นทางเลย เสาไฟต้นหนึ่งล้มปุ๊บ อีกต้นหนึ่งมันจะจองกันลงมาเลย มันจะดึงกันลงมาเลยครับ ดีอยู่มันบ่ล้มพาดลงมาถนน มันล้มลงไปใส่นาเขานั่น เสาแรงสูงนะครับ มันล้มแฮงแล้วก็ฟ้าฝนลงหนักเลย ผมก็จักสิไปจักสิจอด ตัดสินใจไปดีกว่าครับ ถ้ามันล้มพาดถนนนั่นก็เสียหายหนักครับ รถลาก็แล่นหลายเติบอยู่ ต่างคนก็ต่างฟ้าวไปให้มันพ้นนะครับ ปรากฏว่ามันล้มใส่นาเขา มันดึงกันไล่ลงไปเลยเด้ แต่ว่าบ่หลายต้นส่ำหมอขับรถไปตำดอก ประมาณสี่ห้าต้นมันล้มดึงกันลงไปเลย สายแรงสูงนะมัน โอ้ เส้นท่อใหญ่กว่านิ้วอีก เวลามันล้มมันดึงกันลงไปครับ มันแข็งแรงสายพวกนี้สายเปลือยนะครับ ล้มไปเบิดเลยครับ แต่ว่าบ่เกินมื้อสองมื้อเขามาซ่อม เขามาดึงขึ้น ไฟฟ้าเขาเฮ็ดไวอยู่ อันใดยังใช้ได้ก็ใช้ไป อันใดมันพังมันหักก็ต้องเปลี่ยน ถ้าลมพายุแบบนี้ก็เป็นกรรมเป็นเวรครับ ไฟฟ้าก็จ่ายเงินเอง หางบประมาณมาเอง ปีปีหนึ่งกำไรหลายอยู่ดอกขายไฟนะ แต่ว่าถ้าคนไปเฮ็ดให้มันเกิดความเสียหาย รถไปตำไปชนไปพังไปเพ ไฟฟ้าภูมิภาค ไฟฟ้านครหลวง แล้วแต่อยู่ในเขตใดนะครับ เขาก็ต้องหาคนมารับผิด ฟ้อง ไปเจรจาอยู่ศาล ไปดำเนินการเรียกร้องเอาค่าเสียหายของเขานะครับ ทุกอย่างมีราคา มีความจำเป็นที่จะต้องเรียกร้องคืนมา มีข้อกฎหมายทั้งนั้นครับ เขาบ่ยกให้ท่านฟรีๆดอก แต่ยากจนข้นแค้นเขาก็ต้องฟ้อง ฟ้องให้มันเป็นคดีคาไว้ลงกับศาล แล้วก็บังคับคดีบ่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ต้องฟ้อง ท่านจะว่า โอ้ บ่ฟ้องแล้วเขาบ่มีเงิน เขาคนทุกข์ ปล่อยไปเลยบ่ได้ครับ หลวงเขาต้องเรียกร้องซะก่อน ส่วนได้หน่อยได้หลายหรือบังคับ ชั้นบังคับคดีนะ บังคับได้บ่นี่อีกเรื่องหนึ่ง จั่งว่ากัน บังคับคดีภายใน 10 ปี นับแต่ศาลมีคำพิพากษาแล้ว เขาก็ต้องเฮ็ดไปตามเนื้อผ้านะครับ ไล่เบี้ยกันไป เรื่องนี้ โอ้ เป็นอุทาหรณ์สอนใจอย่างดีอย่างหนักเลยครับ พี่น้องก็ต้องระมัดระวังนำ ขับรถขับลาหน้าฝน หรือบ่อยู่ในอาการที่จะไปต่อได้นะครับ เมากินยาแล้วยามันกุมปวดหัว บ่สำบาย ลืมเอาแว่นตามา เมารถเมาหยังนี่หยุดเลย จอดนอนเลยดีกว่า เสียค่าโรงแรม 200 300 นอนรีสอร์ทหยังไปเลย ตื่นขึ้นมามีแฮงแล้ว อาบน้ำแล้วจั่งไปต่อ แม่นบ่ครับ เสียเวลาน้อยหนึ่งดีกว่านี่ครับ เสียเป็นล้านๆนี่ แล้วมีคนตายพร้อม นั่งไว้นำท่านน่ะตายอ่ะ แม่นบ่ล่ะ ถ้าเป็นคนในครอบครัวท่านละบาดนี้ ก็เคยมีเด้ ไปสามไปสี่คนในครอบครัวตายเบิดรถเลย เกิดอุบัติเหตุครับ รถชนกัน รถ โอ้โห ตกลงไปในคลองในน้ำ แม่นบ่ ผัวเมียขับรถมาแล้วก็ลงคลองไป ตายทั้งสองคน กำลังสิไปเฮ็ดบุญไปงานอิหยังบุ เกี่ยวกับบุญนี่ล่ะ อยู่วัดอยู่วา ตายทั้งผัวทั้งเมีย เห็นบ่ ลูกอยู่จั่งใดล่ะครับ ถ้ามีลูกมีเต้า เห็นบ่ สูญเสียทั้งหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ <laughs> คนของท่านนั้นอยู่ยากก็แล้วกันเนาะ ทำใจยาก แต่ว่าถ้ามันจะเกิดเฮ็ดจั่งใดมันก็เกิดครับ หลบลี้หนีบ่พ้นหรอก เพียงแต่ว่าถ้าบรรเทาเบาบางได้ เฮาบ่ประมาท โอกาสมันก็จะน้อยนะครับ ถ้าประมาทแล้วรายใดรายนั้น คันแข่งกันวื่นๆๆนี่คราวเดียวครับ เที่ยวนี้รอด เที่ยวหน้าอาจจะเจออีกก็ได้ ถ้าบ่ระมัดระวังหรือ พิจารณาให้ดี รถนี่มัน ห่วย แฮงเหยียบมันแฮงแล่นได้ ว่าแต่มีน้ำมันแม่นบ่ล่ะ มันไปโลดได้นั่น บางเทื่อก็บ่ชำนาญทาง ขึ้นเขาลงห้วย โค้งร้อยศพแปดศพ เฮาบ่ฮู้จักเด้ ไปลูกเดียว เห็นเขาไปได้ก็ไป เห็นเขาไปเที่ยวภาคเหนือภาคใต้จั่งซี้ ก็ไปโดยบ่ชำนาญทางนะครับ บ่ศึกษา แล้วเกียร์ออโต้บางเทื่อขึ้นเขาลงเขามันใส่เกียร์เดียวบ่ได้เด้ มันมีเกียร์ขึ้นเขาเกียร์ลงเขาอีก ก็ต้องเรียนรู้ศึกษาซะก่อน บ่แม่นว่าสิขับง่ายๆ ในพื้นที่มันราบเรียบแล่นไปเรื่อยๆ เข้าเกียร์ตัวเดียวแล้วแล่นเบิดมื้อเบิดเว็น บ่แม่นเด้ ยามขึ้นเขาแนวใด ลงเขาแนวใดนะครับ ท่านต้องศึกษาหรือยัง แม่นบ่ล่ะ อันตรายทั้งนั้นเลยครับ อุปกรณ์ส่วนควบในรถท่านนะ ถ้าท่านดูแลบ่ดีนะครับ เขาถือว่าท่านประมาท ท่านจะอ้างบ่ได้เลยว่าบ่ฮู้ว่ายางมันเบิดดอกแล้ว บ่ฮู้แล้วว่าผ้าเบรกมันเบิด ผมบ่เป็นช่าง ผมบ่ฮู้แล้ว ท่านมีหน้าที่ต้องตรวจสอบรถของท่านทุกมื้อนะครับ แต่มื้อใดก็แล้วแต่เผลอบ่ไปเข้าศูนย์ บ่ไปให้ช่างเขาซ่อมดูแลตามครบวงรอบมันจั่งซี้ครับ 6 เดือน 8 เดือนนี่ท่านต้องไปเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ ท่านบ่เฮ็ด แล้วมันเกิดขึ้นมา เขาตรวจพิสูจน์ได้ว่าท่านประมาท ท่านบ่ดูแลยานพาหนะของท่าน ท่านเป็นผู้ควบคุมมันเด้ ยานพาหนะมันแล่นเองบ่ได้ ต้องมีคนควบคุมมัน แม่นบ่ล่ะ ถึงแม้ว่าสมัยนี้จะมีรถที่บ่มีคนขับก็ได้ ท่านนั่งไปนำ แต่ว่าท่านนั่งทางข้างนะครับ รถมันขับเอง ซึ่งมีแล้วครับ อยู่เมืองนอกเป็นแท็กซี่เลย ขึ้นไปปุ๊บท่านจะไปหม่องใดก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 ด มันแล่นไปตามที่ท่านสั่ง บ่มีคนขับนะครับ แต่ว่าไผเป็นผู้สั่งการล่ะบัดนี้ ก็นั่นล่ะครับ คือคนขับ คนสั่งการต้องรับผิดในบัดนี้ ถึงแม้ว่าผมบ่ได้ขับ แต่ว่าคุณสั่งการไง เขาไปเบิ่งคนสั่งการบัดนี้ สมัยนี้มันสมัยหุ่นยนต์ สมัย AI เนาะ มันครับเจริญ มันพัฒนาบ่คือแต่เก่า บ่ต้องขับเองก็ได้ รถแล่นไปเองบ่มีคนขับก็เบิ่งติ ผมบ่กล้านั่งนำมันดอก รถมันขับเองเนี่ย ผมย้าน <laughs> แม่นบ่ ขับเองก็ยังย้านอยู่แล้วนี่ มันแล่นไปเองแล้วเฮานั่งไปนำมันนี่มันหวาดเสียวเด้ครับ มันก็สิเก่งแท้ ผมก็ โอ้ บ่นั่งนำหัวมันนอนไปเองซะเนาะ เอาล่ะพี่น้องครับ จั่งพ้อกันใหม่ NBT รวมใจคนไทยบ่ทิ้งกัน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ